คลิปนี้นะครับเป็น EP สอง นะครับ กับคำถามว่าน้ำเข้ากรองอากาศของเครื่องยนต์ตรงไหนนะครับคันนี้เป็น Sport Rider ดี โฟร์ ดี นะครับ ของบก.นะครับมาดูนะครับช่องอากาศที่เข้ากรองนะครับนี่ครับเข้าข้างนี้ครับข้างกระบอกน้ำน้ำเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำเข้านะครับพูดง่ายๆ ถ้าไหลเข้าตรงช่องไฟตรงนี้นะครับไหลเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บน้ำเข้ากรอง เวลาไปลุยน้ำนะครับและน้ำเนี่ยนะครับมันขึ้นท่วมไฟเนี่ยครับหรือมิดไฟตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับโอกาสที่น้ำจะเข้าไปเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วเข้ากรองเนี่ย มีสูงมากนะครับ ทำการปิดฝากระโปรงเห็นไหมครับฝากระโปรงก็จะมีช่องนะครับนี่ครับ จะมีช่องเนี่ยน้ำมันจะวิ่งเข้าช่องนี้ครับ และตัวที่ดูดอากาศก็จะอยู่ตรงนี้เองนะครับข้างในเพราะฉะนั้นมีวิธีแก้แบบเดิมๆนะครับที่ คนที่เล่น offroad แบบ รุ่นเก่าๆเดิมๆใช้กันอยู่แล้วผมก็เคยใช้นะครับ สมัยที่ใช้คาริเบียนในการแข่งรถนะครับนั่นก็คือการใช้สติกเกอร์ปิดครับ ผมทำนะครับปิดให้ดูคร่าวๆนะครับรถคุณก็จะพกสติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับพกติดไว้นะครับเห็นไหมครับมันปิดช่องน้ำนะครับที่มันจะเข้าไปนะครับนี่ผมปิดไฟหน้าตอนแรกจะมีเส้นตรงนี้นะครับ นะครับปิดเข้าไปนะคุณก็พยายามปิดให้มัน มิดชิดนะครับน้ำที่มันจะเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะที่น้ำท่วมฝากระโปรงนะครับน้ำบางทีมันไหลเข้าไปตรงนี้นะครับตามช่องนะครับตามขอบอะไรต่างๆคุณก็ปิดนะครับให้ ถึงแผงนะครับ กระโปรงหน้า นะครับทั้งหมดนะครับเพื่อใช้ในการลุยน้ำนะครับโดยเฉพาะช่วงที่เป็นกรองอากาศ นะครับ คันนี้เป็น revo นะครับแม้จะมี snorkel นะครับแม้จะมี snorkel นะครับแต่น้ำนะครับ ตาม EP หนึ่งที่ผมได้ถ่ายคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของรูน้ำที่มีอยู่นะครับ บางคนนะครับนี่ครับช่องที่ฮุกอากาศอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับช่องที่ดูดอากาศของของ revo อยู่ที่แก้มขวานะครับถ้าคนไม่มี snorkel นะครับก็ต้อง ซีลตรงนี้ดีๆนะครับจังหวะที่น้ำกำลังไหลเข้าแต่ว่า revo นี้ค่อนข้างทำมาโอเค นะครับแต่ว่าจังหวะที่น้ำเข้าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับท่านต้องดูช่องไฟช่องลมถ้าเป็น Raptor นะครับนี่ครับ Raptor จะอยู่แนวนี้เลย ที่ดูดอากาศเข้าไป นะเรียกว่าท่วมไฟปุ๊บเข้ากรองเลย นะ เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ EP สองนะครับผมก็จะทำเรื่องการแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของการลุยน้ำใช้สติกเกอร์นะครับเดี๋ยวไปดู EP สาม อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องผมจะถอด กรองออกมาอีกทีหนึ่งเช็คนะครับว่าน้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปยังไง นะครับ อี พี หนึ่งได้ทำแล้วนะครับว่าเทน้ำเข้าไปแล้วก็ไหลคัดทิ้งนะครับ ในใต้คลิปก็จะเขียนว่า อี พี หนึ่งก็กลับไปชมคลิปได้นะครับอันนี้ อี พี สอง นะครับ ก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเวลาลุยน้ำนะครับด้วยสติ๊กเกอร์ นี่ครับผมติดสติ๊กเกอร์นะครับช่องลมอยู่ด้านแก้มขวาเห็นไหมครับนี่ผมปิดหมดเลยนะครับนะครับเช็ครูน้ำดีๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็พยายามพกสติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ไว้บ้างนะครับ เวลาชนน้ำเข้าไปนะครับน้ำมันก็จะเข้านะครับมันก็จะมีระดับต่ำลงนะครับยังมีช่วงล่างนี้อีกนะครับแต่ถ้าน้ำเข้าไปตรงนี้มันก็จะกดลงนะครับไม่เป็นคลื่นเข้าไป นะครับ ถ้าปิดได้หมดก็ปิดเลยนะครับแล้วก็ใช้แก้สถานการณ์นะครับชั่วคราวนะครับ อันนี้เป็น อี พี สอง นะครับ เรื่องการแก้ไขสถานการณ์นะครับนำรถลุยน้ำนะครับ เอาว่าตรงๆเลยนะครับถ้ามันเกินล้อ นะครับ เกินล้อนี่ไม่ควรไปแล้วนะครับไม่เกินไม่ควรไปแล้วนะครับน้ำเวลามันดันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะรถบางรุ่นเนี่ยนะครับอย่างแรปเตอร์เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ มันช่องมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วช่องอากาศอยู่ตรงนี้เลยถ้ามันขึ้นไปปุ๊บแลบขึ้นไปเมื่อไหร่ล่ะเข้าปุ๊บเลยนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ ธรรมชาติเวลามันชนน้ำนะครับ พอน้ำเสร็จปุ๊บตรงนี้มันก็จะแหวกลงนะครับมันจะแหวกลงนะครับน้ำตรงนี้ก็จะต่ำลงต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง save ในเรื่องของ ช่องดูดอากาศ ตรงจุดนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของรถที่ไม่มี snorkel นะ นะครับไว้ผมจะทำ อี พี สาม ต่อเนื่องอีกทีหนึ่งจะถอด snorkel มาดูให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของ revo นะครับกับ Sport Rider นะครับแต่รถแต่ละรุ่นคงไม่เหมือนกันนะครับไปท่านต้องไปดูรายละเอียดของตัวรถ ของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้น ติดสติกเกอร์นะครับพกไว้นะครับไม่มีก็ไปซื้อนะครับหรือหาสติกเกอร์อะไรนิดๆหน่อยๆพกติดตัวไว้นะครับติดรถไว้นะครับ วันหนึ่งอาจจะได้ใช้นะครับ ผมเองก็ได้ใช้ตอนช่วงที่ แข่งขันนะครับรถยนต์เดี๋ยวดูภาพเก่าๆกันดูนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะครับที่บก.ใช้สติกเกอร์นะครับติดที่กระจังหน้าเพื่อกันน้ำนะครับ ในคาริเบียนคันสีเขียวของบก.นะครับสมัยประมาณสิบกว่าปีแล้วที่ใช้คาริเบียนในการแข่งขัน เวลาลุยน้ำนะครับอันนี้ก็พูดง่ายๆนะครับลอกเลียนแบบมาจาก ผู้ที่แข่งขันด้วยกันนะครับเห็นเขาติดเราก็ติดบ้างนะครับถามเขาว่าหลักการคืออะไรหลักการเป็นยังไงโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ อันนี้เป็นภาพจากเขากระโจมนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าน้ำ ลุยไม่ลึกนะครับ น้ำนี้ก็ถ้าเวลาขับกระโจนแรงๆครับมันมีสิทธิ์นะครับที่จะอันนี้เขากระโจมนะครับนี่ครับถ้าท่วมไฟสปอร์ตไรเดอร์บกมานะครับโอกาสที่จะเข้ากรองก็มีสูงนะครับเพราะว่าด้านซ้ายแก้มด้านซ้ายด้านบนนะครับ มีช่องนะครับของอากาศที่จะเข้ากรองบางครั้งกระโจนแรงๆเนี่ยน้ำเปียกชุ่มในกรองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเวลาเดินนะครับ รถยนต์ลงไปในท้องน้ำก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังแล้วก็ช้าๆนะครับ ถ้าคิดว่าจะขับแรงยังไงก็ต้อง safety นะครับในเรื่องของกรองอากาศไว้นะครับเพราะถ้าน้ำเข้าเครื่องแล้วนะครับปัญหายุ่งยากจะตามมาหลายอย่างเลยนะครับ ขับเบาๆดีที่สุดนะครับแต่ถ้าอีกคันหนึ่งขับตามมานะครับ ก็กินน้ำต่ำได้แต่ถ้าสมมุติว่าจอดปุ๊บนี่งานก็เข้าหลายอย่างเลยนะครับถ้าจอดนี่น้ำไม่เข้ารถครับไม่ไม่ไม่เข้ากรองอากาศครับแต่ จะเข้าในเรื่องของตัวรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นสติกเกอร์นะครับแก้ปัญหาได้ครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Liqui Moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี